สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ที่อันนี้ที่ไหน
พัทยาน้อย
พัทยาน้อยจังหวัด อุบลราชธานีหลังจากที่ได้ นั่งกินแล้วก็พาเด็กๆนะครับพาเด็ก สภานักเรียนนะครับโรงเรียนสังขาได้มาเที่ยวนะครับก็ เล่นน้ำอยู่ดีๆนะครับวันนี้เจอเหตุการณ์คาดไม่ถึงครับ เราไปดูกันครับเหตุการณ์คาดไม่ถึงเป็นยังไงฮะ เจอแล้วครับ ครูสมัยจะเล่นน้ำครับ
เสื้อชูชีพคาดไม่ถึงครับ
เสื้อ ชูชีพคาดไม่ถึงครับ <laughs> คาดไม่ถึงครับเห็นไหมครับไม่ถึงครับโอ้โหแน่นมากครับต้องขยายครับเห็นไหมครับตรงข้างล่างเส้นข้างล่างคาดไม่ถึงฮะ
อันนี้คาดไม่ถึงจริง
คาดไม่ถึงจริงๆครับ โอ้เหตุการณ์แทบช็อกคณะคุณครูฮะ ครูรัตนาช่วยยังช่วยไม่ได้ครับ เหตุการณ์แบบนี้เราไม่ได้คิดไม่ฝันครับว่าจะเจอครับ
ๆฮอดบอส
เอาครับ
โอ้ยบ่ฮอดดอกพี่
ไม่ถึงครับบอดครับบอด คาดไม่ถึง <laughs>
โอ้
โอ้
โอ้มันคือแหนม
แล้ว อีกอย่างหนึ่งที่เจอคือสถานการณ์ คับขันครับคับขันแล้วครับตอนนี้ <laughs> แหมครับก็ฮากันนะครับวันนี้ก็
ห่วงยางนะครับ
มีห่วงยางด้วยครับก็ไม่ต้องซื้อห่วงยางครับมีห่วงยางประจำตัวนะครับพร้อมที่จะลงนะครับ
พูดต่อเนี่ยครับ
พัทยาน้อยครับที่อุบลราชธานีครับก็เป็นช่วงที่ ต้องบอกว่าเป็นช่วงฤดูร้อน นะครับแล้วเด็กๆก็มาเล่นน้ำเล่นอะไรกันนะครับก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับในสถานที่ท่องเที่ยวภาคอีสานครับถ้าเกิดว่างๆก็แวะกันเข้ามาได้เห็นไหมครับ ไม่ได้ต่างอะไรจาก ภาคตะวันออกเท่าไหร่นะครับที่มีน้ำเล่นอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ <laughs> อย่าด่าแรงนะครับเอาแบบสนุกฮาๆแล้วกันนะครับ <laughs> เหตุการณ์คาดไม่ถึงครับโอเคสวัสดี ภาคบ่ายทุกๆคนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ